เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่โอ้โหอลหม่านจานใหม่จานใหม่อลหม่านจานใหม่จานใหม่ อลหม่านจานใหม่
เด็ด สนับสนุนโดยตู้เย็น Bespoke AI จากซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมาลติแคร์ วิกซอโก
Good morning แล้วเรามา Good morning ขอต้อนรับท่านผู้ชมที่รักเข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่
Morning และเรามา Good morning
เด็ดเด็ดค่ะ
เด็ดเด็ดค่ะ และช่วงนี้สนับสนุนโดย ตู้เย็น AI จากซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนโซไดน์มัลติแคร์และ วิกซอลโกค่ะ
คุณธงธงวันนี้ดิฉันกระสับกระส่ายมากเลยอะ
อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า
ว่า
โอ้โห แขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะ
นะ อ่ะ
มาพร้อมแบบซิกแพคแบบว่าล่ำบึกมาก
แน่นอน
และคนอะไรก็ไม่รู้ ยิ่งอยู่ในวงการยิ่งหน้าเด็กลง
ยิ่งหน้าเด็กลงแล้วก็ยิ่งแข็งแรงขึ้นคุณดูเรื่องที่แล้วหรือเปล่า
นั่นน่ะสิคะ
โอ้ยผู้ร้ายอะไรก็ไม่รู้โอ้ยถอดเสื้อทั้งเรื่อง
หล่อมาก อ่ะ เดี๋ยวไปชมของเขาเลย
นะกินไหมกินไหม
น่ากินมากค่ะ
เดี๋ยวเรามากินเขาตรงนี้เลยเชิญเข้ามาเลยค่ะ
ดีค่ะ คุณเดี่ยวสุริยนต์กับน้องสาวคุณหนึ่งทิรนันท์ค่ะ
ค่ะเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ
สวัสดีครับพี่เดียวสวัสดีคุณน้องคุณน้องชื่ออะไรนะคะ
้
หนึ่ง
หนึ่งค่ะ
น้องอะไรนะ
หนึ่งค่ะ
คุยกันนะ
น้องหนึ่งนะคะไม่ต้องบอกเลยนะคะก๊อปปี้เหมือนกันเลยนะคะคุณดูคุณพี่คุณน้องนะคะ
ค่ะ
นั่งเหมือนกัน
ครับ
ก๊อปปี้เดียวกันหน้าเดียวกันเลยค่ะ
เพราะจริงๆเพราะจริงๆเนี่ยเด็กจนโตครับพี่ไก่
ค่ะ เออ
พี่ธงธงไม่เคยรู้มาก่อนว่าเราจะหน้าเหมือนกันจนกระทั่งมีคนทักครับ
เอาจริงเหรอ
จริงแล้วก็มาดูมันก็เหมือนกันจริงๆนะ
เหมือนกันมาก
เหมือนมากเหมือนคุณเดี่ยวแบบถ้าแต่งหญิงข้างหน้าแบบนี้
อ่ะใส่วิกกลับกันเหมือนเลยแล้วเนี่ยเออเนาะ
ได้ แล้วสนิทกันมากไหมครับพี่น้อง
เด็กๆกับพี่นะแย่งของอะไรอย่างเงี้ยฮะก็
เรื่องปกติเด็ก
แย่งตุ๊กตากัน
ใช่ แย่งตุ๊กตา จริงนะพี่เพราะว่าผมอะก็เล่นกับน้องนะเล่นบาร์บี้อะแต่ผมจะเป็นตัวผู้ชาย
ๆค่ะ อ๋อ อ๋อ
แล้วก็หมากเก็บก็เล่นด้วยกัน
เล่นด้วย
มา
อืม
กัน
ข้าวมาแกงก็เล่นกันแต่ผมจะเป็นคนซื้อเขาเป็นคนขายอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋
มีอยู่กัน
ใช่
อ
สองพี่น้องหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
สองพี่น้องครับ
โอ้ยอย่างนั้นต้องสนิทกันมาก
ใช่ก็จะมีความผูกพันมาแต่เด็กๆอ่ะไม่ค่อยเท่าไหร่ก็จะไม่
ใช่
ค่ะ
ค่อยเท่าไหร่แต่พอโตขึ้นมามีกิจกรรมเดียวกันเนี่ยโอ้ตอนนี้
เหมือนกันเดียวกันไหมคะเช่นอะไรบ้างคุณ
วิ่งมาราธอน
วิ่ งมาราธอนเหมือนกันทั้งคู่เลย
โอ้ตอนนี้ไปด้วยกันทุกสนาม
เหรอ
ตัวติดกันเลยครับจริงค้รับ
โอ
แล้วห่วงกันไหมแบบปกติน้องสาวจะห่วงพี่ชายพี่ชายจะห่วงน้อง
จะห่วงพี่ชาย
ถามหนึ่ง
สาวอย่างเงี้ย
ห่วงไหมคะ
ไม่เคยถาม
ไม่หวงค่ะ
ไม่ห่วงเลย
ช่วยหน่อย
40 กว่าแล้วพี่แก
เสียงหลงอะ
40 กว่าแล้ว
แล้วพี่ชายห่วงน้องไหม
ผมอะ
ใครจะมาจีบต้องมีสกรีนอะไร
ห่วงมากกว่า
ห่วงมากกว่า
ใช่ครับ
อ่ะมาพูดถึงละคร
ไอ้คำดวงอะไรไอ้เจ้านายเนี่ยที่แต่งตัวแบบ
ใช่ใช่คือ ล่าสุด
เห็นแล้วต้องน้ำลายหยดอ่ะ
อันนี้คือล่าสุดเลยครับเจ้าคุณพี่กับอีนายคำดวงเล่นเป็นโจรจอมโจรสีชายก็จะมีสักอักขระมีบาดแผลจากการสู้รบแล้วก็ใส่วิกอันนี้ถือว่าเปลี่ยนลุคเยอะมากๆที่สุดทันทีเลย
ล่าสุดค่ะ ใช่ สัก ไม่แต่ต้องชมเขานะคะเขาเป็นคนที่ไม่เคยบ่นให้แต่งตัวแต่งนู่นแต่งนี่แต่งอะไรยอม
ครับ
ทุกอย่างไม่เคยแบบอันนั้นไม่อันนี้ไม่อันนู้นไม่เท่าที่ทำงานกับเขามาแล้วได้ยินมานี่
อันนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ไม่ได้ครับไม่ได้เลย
เต็ม
ยอมทุกอย่าง
เต็มที่เลยครับ
ยอมให้ถอดเสื้อก็ถอดทั้งเรื่อง
ถอดได้ถอดเสื้ออะไรได้หมด
เรื่องหน้าถอดกางเกงแล้วได้
เขาพร้อม มาวันนี้สองคนเนี่ย
ได้ครับ ครับ
ทานอะไรชอบทานอะไรกันบ้าง
ชอบทานอะไร
หนึ่งชอบทานเมนูเส้นค่ะ
เมนูเส้น
อ๋อเส้น
ใช่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย
ชอบก๋วยเตี๋ยวของเส้นต่างๆ
ใช่
เดี๋ยวพี่ของเส้นไม่
ให้ของเส้นไหว้
ไม่ใช่เส้นหม้อคุณ
เดี๋ยวพูด
เส้นหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นสปาเกตตี้เส้นขนมจีน
อาหารประเภทเส้น
และเดี๋ยว
ไม่ใช่เครื่องเส้น
ทานยากไหม
คือผมทานไม่ยากผมเป็นคนที่ไม่รู้คือไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้ายครับ
โอ้โห
คือผมเลี้ยงง่ายอยู่ง่ายกินได้ทุกอย่างจริงๆพี่
จริงเหรอ
มีอะไรกินอย่างนั้นแล้วกินเยอะด้วยครับ
ใช่ใช่
แล้ววันนี้จะมาทำอะไรให้เราทาน
วันนี้ วันนี้อยากทานอะไร
รู้ใช่ไหมว่าต้องมาทำอาหารพวก
อยากทำให้พี่ทานหรืออยากให้พี่ทำให้ทาน
รู้ครับ
เอ้ยพี่เขาทำไม่ทัน
ช่วย
โอ๊ยได้เหรอ
ได้ไหมไม่ปกติมาที่บ้านของพี่ทั้งสองคนเนี่ยพี่ทำให้ทานหรือว่าต้อง
ได้เหรอ
บางทีค่ะบางทีก็
ให้แขกทำ
มาโชว์ไง
ให้พี่ทำหรือบางทีก็แล้วแต่อยากจะทำอะไรอย่างเงี้ย
ช่วยไหมพี่ไก่ทำไหม
ได้ค่ะ
อยากกินฝีมือเพราะว่ายังไม่ได้กินฝีมือพี่ไก่มา10
พี่
ปีแล้วนะพี่เคย
แม่พี่ก็ อาจจะรสไม่ถูกปากนะเพราะว่าเขาเป็นคนทานคลีนไหมหรือทานได้หมด
อันวันไหนที่แบบมาบ้านเพื่อนบ้านพี่ๆน้องๆเนี่ยผมจะเป็นวันที่หลุดได้
โอเคเดี๋ยวจัดให้เลยไปไม่งั้นเราเข้าครัวกันดีกว่า
เตรียมมาแล้วเตรียมมาแล้ว
อ่ะ
ไป
ได้ครับ
กันลุยเลยค่ะ
เดี๋ยวไปดูว่าเราทำอะไรลุยเลยค่ะ
ได้ครับ
ยังไม่บอกนะครับว่าพี่ไก่จะทำเมนูอะไรให้แขกรับเชิญได้ชิมกันเอ้าไปรอเซอร์ไพรส์เบรกหน้ากันเลยนะครับผม เด็ด เด็ด สนับสนุนโดยน้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอม เป๊ปซี่
มาแล้วครับ
และช่วงที่2สนับสนุนโดยน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอม เป๊ปซี่
วันนี้
ครับ
เราจะทำเส้นใหญ่ คั่วไก่ผัดน้ำพริกเผาคุณจะให้ฉันน้ำพริกเผาอะไรคะคุณทอง
ตอนนี้เรามีนะคะน้ำพริกเผาไทยตามแม่ประนอมนะคะผลิตจากพริกคุณภาพดีแปรรูปอย่างพิถีพิถันถูกหลักอนามัยผ่านกระบวนการผลิตที่ทันสมัยค่ะ
วันนี้คุณให้ดิฉันใช้อันนี้นะ
ใช้ได้เลยค่ะ
สำหรับต้อนรับพี่น้องสองสีนี่นะ
ได้
ได้ค่ะ
คุณคุยไปก่อนเดี๋ยวฉันจะไปเตรียมเครื่อง
เลยฮะ
และเมนูลับวันนี้นะก็คือเส้นใหญ่คั่วไก่ผัดน้ำพริกเผานั่นเองนะครับเอ้าถ้ารับขนาดนี้รับรองว่าเด็ดแน่ๆและวัตถุดิบวันนี้นั่นก็คือนี่เห็นแล้วก็โอ้ยลุยเลยครับผ ม
เคยทำกับข้าวไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่
เอ้ยตายแล้วเอาอันยืนดูคุยไป
ไม่เคยทำอะไรเหรอ
ต้องปอกนี่ไป
กับข้าวไม่ทำเลยพี่
เหรอ
ใช่
แกะถุงอย่างเดียวค่ะ
เอาคุยไปก่อนเดี๋ยวพี่เตรียมเอง
ม้วนถุงอย่างเดียว
ยังอยู่ด้วยกันไหมสองพี่น้องอยู่บ้านเดียวกันอยู่
อยู่บ้านเดียวกับคุณพ่อคุณแม่
อยู่อยู่
โอ
ใช
ใช่ครับ
่
้ยตายแล้วเอ็นดูสองพี่น้องนี้เนาะเธอไม่มีใครอ่ะ
ไม่มีกันเองนี่แหละ
เขาพาผู้หญิงเข้าบ้านไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยเหรอ
นี่เขาติดบ้านกว่าหนูอีก
เราติดบ้านครับมีพื้นที่มีอะไรก็จะได้ดูแลพ่อแม่ด้วยอะไรเงี้ย
ขับรถพระราม2เข้ากรุงเทพทุกวันอย่างเงี้ย
ทุกวันเป็นเส้นที่น่ากลัวมากนะ
เอาคุยไปเรื่อยๆตอนนี้ฉันจะทำแล้ว
เส้นพระรามสอง
ไม่ไม่น่ากลัว
ฉันจะเตรียม
เอาตกลงคุณให้พี่ไก่ทำเหรอ
แล้วครับ ใช่ใช่พี่ไก่ทำให้
ใช่จะทำให้ทาน
อร่อยมากคือเราอ่ะไม่มั่นใจฝีมือเรา
อันนี้ขอบอกว่าเป็นเมนูพิเศษเลยนะคะ
ครับ
เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เนี่ยเขาจะไม่ใส่น้ำพริกเผา
อ่า
แต่นี่เราใส่น้ำพริกเผาให้มี
อร่อยแน่
รสชาติและมีความอร่อยมากขึ้น
อร่อยแน่
อ่ะเมื่อกี้มีข้อดีของพี่ชายเราหน่อยสิแล้วที่พี่ชายเรามีข้อดีอะไรให้สาวๆได้กรี๊ดบ้าง
อืม
หนูว่าเขาเป็นคนรักครอบครัว เป็นคุณสมบัติที่รู้สึกว่ามันพิเศษนะ
ๆอืม
สำหรับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเขาเป็นคนดูแลตัวเองดีไม่ต้องไปดูแลเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขา
ฮะ
อืม
แบบสามารถจัดการตัวเองได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
และข้อเสียเขาล่ะ
ครับ
ก็พูดเยอะเหมือนเมื่อกี้ รายการมีสัก3 ชั่วโมงไหมก็คือเขาจะ
จริงเหรอ
ไม่อันนี้ผมพยายาม scope แล้วให้เหลือน้อยแล้วครับเพราะปกติถ้าอธิบายเรื่องที่เรา
สามารถพูดได้ 3
happy หรือเรื่องที่เรามีรายละเอียดเยอะๆผมจะยาวแล้วลง detail
พูดยาวมาก
ใช่ไหมโอ้ใช่
พี่ไก่
ใช่
อ่ะพี่โทมคุยไป
เราต้องช่วยอะไรไหมคะพี่ไก่
ไม่ต้องช่วยกัน
พี่ไก่ให้
ไม่ต้องช่วย
คุยไปเลยค่ะ
จริงเหรอครับ
เฉยๆ
เพราะว่า
ไม่ให้ผมได้ทำอะไรเลยครับพี่ไก่
ย้าย
ไม่ได้ทานคุณ
เดี๋ยวให้ผมผัด
เดี๋ยวคุณมาผัดให้พี่
ได้ได้
อ๋อโอเคโอเคได้
คุยไปก่อน
อ่ะข้อเสียคือคุยเยอะคุย
โอ้โหวันนี้เป็นโชคดีของเรา
หนูว่าเขาเป็นคนพูดเยอะใช่ค่ะสมมติว่าเขาจะเป็นห่วงหนึ่งสักอย่างหนึ่งเนี่ยโอ้โหมัน30
เก่ง
นาทีอะสรุปเลยก็คือเป็นห่วงรู้แล้วเดี๋ยวจัดการตัวเองได้
เคยต่างคนต่างหาให้พี่ให้น้องน้องแนะนำคนนั้นนี่พี่เชียร์กันนะมีไหม
เชียร์เพื่อนให้มีไหม
ไม่มีเลยจริงๆคืออย่างเนี่ยเพื่อนเพื่อนน่ะก็จะกรี๊ดแต่หนูรู้สึกว่าเขากรี๊ดแบบสนุกสนุก
อืม หมายถึงว่าในผล
เขาหมายถึงว่า
เพื่อน
งานในผลงาน
เราสวยไม่พอหรือเราห่วงพี่
ไม่เรารู้สึกว่าเพื่อนเราก็ไม่ได้จริงจังหรอก
เพื่อนเราก็ไม่จริงจังกับผู้ชายแบบนี้แหละ
ไม่ <laughs> ไม่ใช่หมายความว่า
เหมือนแบบแซวไปเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าไม่มีใครที่แบบมาตั้งใจบอกเฮ้ยหนึ่งเราชอบพี่ชายเธอมากเลยอ่ะเธอช่วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ทำอะไร
อ่า
หนึ่งเป็นคนคุยสนุกนะเนี่ย
เออคุยสนุกทั้งคู่
เขา
เขาเป็นคนคุยเก่ง
เลยอ่ะพี่น้องอ่ะ
คุยมันพี่ถ้าสนิทกันมากกว่านี้หนักเลยนะคุยมัน
นี้นะคะเราก็ผัด
แต่ว่าหนูไม่เรื่องจะบอกว่าแต่ว่าหนูรู้ว่าทำไมทีเดียวหรือคุณพ่อคุณแม่จะไม่เคยแนะนำลูกหลานเพื่อนหรือเพื่อนรู้จักกลัวเสียเพื่อน
อืม
กลัวเสีย
คนคบก็น้อยอยู่แล้วอ้าวตายเดี๋ยวเสียเพื่อนไปอีก
ใช่
เคยบอกเขาบอกว่า ตอนนั้นประมาณสักช่วง35ช่วงที่หนูยังรู้สึกมองหาใครบางคนอยู่
อ่
หนูเคย
ใช้คำว่ามองหาใครบาง
ไม่
หนู
คน
ไม่ช่วง 35 ตอนนี้อายุ
เคยแต่ตอนนี้ หนูไม่มองแล้ว
ไม่ใช่ไม่มองถามว่าอายุเท่าไหร่
40แล้วหนูก็ไม่หาแล้วแต่ตอนที่หนูยังหาอยู่อ่ะ
ไม่หาแล้ว อุ้ย 40หาเด้อ ฉัน50กว่าฉันยังหาอยู่
หนูเคยให้เขาบอกว่าหนูเคยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมีเพื่อนหล่อๆก็แนะนำมาเขาบอกว่าหนึ่งเรื่องแบบนี้มันต้องเป็นพรหมลิขิต
เออแต่ผมเชื่อ
เออเห็นไหม
จบ
อย่างนั้นนะ
<laughs> ไม่มีอะไรลิขิต
และในเมื่อเราไม่ได้แต่งงานไม่คิดจะมีครอบครัวแบบเนี้ย หรือคิดแล้วมันไม่มีเราวางแผนชีวิตไว้ไหม
ใช่เราก็ดูแลตัวเอง
แค่ดูแลตัวเอง
หาเงินค่ะ
อ๋
หาเงินเก็บ
ใช่ทำงานเยอะๆหาเงิน
อ
เก็บไว้ดูแลตัวเอง
เยอะๆดูแลตัวเอง
ดูแบบว่าดู เส้นเสียงเวลาพูดมั่นใจอ่ะ
ใช่มั่นใจดุดัน
นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
อุ้ยน่ากินนะ
น้ำพริกเผาก็จะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เย้ วู้น่ากินมาก เดี๋ยวไว้ไปทำที่บ้านดีกว่าครับ
นี่เสร็จแล้ว
ไม่ได้เสียง
มาครับ
อยากเอาไปทำที่บ้านใช่ไหมโอเค
ค่ะ
อยากครับพี่ไก่
เรามีของมอบให้ไปทำที่บ้านเลย
นะคะ
นะคะ
นี่โหชุดใหญ่
นี่ทั้งสองทางเลยค่ะ
โอ้ทางรายการขอมอบกระเช้าผลิตภัณฑ์ตามแม่ประนอมนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยให้เอาไว้ติดครัวค่ะ
ครับเอาไปทานที่บ้านไปทำกับข้าวที่บ้านจะเพิ่มความอร่อยที่อยู่ในครัวคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
มา
เอ้
หอมกลิ่น
ย
หอมไหมหอมไหม
โชยตลอดเวลาเลย นะฮะ
ช่วงนี้สนับสนุนอะไรแล้วครับคุณ
ช่วงนี้ไม่มีสนับสนุนอะไรครับช่วงนี้เรากินเลยกันได้เลย
สนับสนุนโดยดิฉันไงดิฉันเป็นคนทำ
เออ ได
มา
้
เดี๋ยวลองดูที่ว่าจะอร่อยถูกปากหรือเปล่า
ให้ผม
อ่ะ
จัดการให้ไหม
เราช่วยอะไรบ้างดีกว่า
เดี๋ยวมันมาไม่ได้ทำอะไรเรือโยน
อ่ะตรงๆไปหยิบน้ำให้พี่กินหน่อยไป
ได้เดี๋ยวหยิบน้ำให้พี่ไก่นะคะ
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะลองดูซิว่าจะถูกปากไหมไม่ต้องปรุงรสอะไรเลยเพราะว่าน้ำพริกเผาอร่อยอยู่แล้ว
ขอเยอะๆหน่อยค่ะ
นะคะเดี๋ยวลองดูชิมดู
อร่อยบ้าง
ลองดูซิ
อร่อย
อืม
เนาะ
ไก่
อะไร
อืม
เค็มเผ็ดหวานพอดีเลยอ่ะ
กลมกล่อม
มันก็ต้องดีครับ
ใช่ไหม
กำลังดีกำลังดีทุกอย่างเลยพี่
ทานอร่อยแล้วก็ต้องถามก่อนว่า
ครับ
ผลงานต่อไปคุณ
จะมีปีหน้าครับเรื่อง ทาตรี ทาตรีเป็นชื่อของพระเอก
ทราตรีเอ อ
จะ on air ปีหน้านี้ครับเพราะว่า2
ฮะ
ปีก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาผมถ่ายรวมกันประมาณ6เรื่องครับพี่ไก่ก็เลยค่อยๆมีทยอยออกมาใช่ครับ
ฮะ ค่อยทยอยออกก็ไม่เป็นคนเห็นไหม
ไม่ว่างจากงานจริง
ไม่ว่างจากงานละคร
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
จริงๆค่ะ
ๆงานเลยแน่น
แล้วน้องหนึ่งอะคะต่อไปจะอะไรยังไงนอกจากวิ่ง
นั่นเนี่ย
กินจริงจังมากสองคน
จริงๆโฟกัสวิ่งช่วงนี้โฟกัสการวิ่งเป็นหลักเลยค่ะก็อยากจะซ้อมให้แข็งแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วิ่งอย่างเดียว เดี๋ยวก็ต้องเชิญนะพี่หนึ่งคนนั้นก็ไปเนาะวิ่งของมูลนิธิศิลปินเพื่อนศิลปินไงคะที่จะวิ่งวันที่7 ธันวา
อืม
อาจจะต้องเชิญไปวิ่งด้วยตรงนั้นด้วย
ไปวิ่งด้วยกันไปวิ่งด้วยกัน
ครับ ยินดีเลยครับ
นะคะ
บางคนต้องขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
น้องเดี่ยว
นะคะที่มา
มากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
เยี่ยมบ้านเราค่ะ
ขอบคุณ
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 มากขอบคุณที่
ค่ะ
ครับขอบคุณ
ให้โอกาสมานะครับดีใจมากเลยขอบคุณครับ
ครับ ไว้โอกาสหน้าเราได้เชิญมาพูดคุยอีก
และช่วงหน้านะพี่ไก่จะแต่งตัวไปกินร้านไหนนะต้องติดตามค่ะ
ไปด้วยได้ไหมครับเนี่ย
เด็ด เด็ด สนับสนุนโดยไรรี่กางเกงซึมซับสบายยืด2เท่าสวมเองง่ายแค่ดึงเบาๆคล้ายใส่กางเกงในทิพยประกันภัย
สวัสดีค่ะ วันนี้ไก่วรายุฑมีอะไรมาแนะนำกับแฟนๆรายการอลหม่านจานใหม่เด็ดนะคะ คือไก่วราปริศนาฮาร์ทเซรั่มค่ะ เนื้อเซรั่มบางเบาซึมเร็ว ไม่เหนียวเหนอะหนะ ทาก่อนแต่งหน้า มีส่วนช่วยให้ผิวชุ่มชื้น และดูเรียบเนียน เครื่องสำอางเกลี่ยง่าย ดูติดผิวอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่แห้งและไม่เป็นขุยค่ะ มีส่วนช่วยลดเลือนริ้วรอยให้แลดูจางลงค่ะ ใบหน้าดูกระจ่างใส ข้อสำคัญมีสารสกัด 4 อย่าง 1. เมลาซิโล มีส่วนช่วยเรื่องหน้าแลดูกระจ่างใส ไฮยาลูโรนิก เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว สารสกัดจากใบชาเขียว มีส่วนบำรุงผิวให้แลดูสุขภาพดี เจเดมิส มีส่วนช่วยลดเลือนริ้วรอย ให้แลดูจางลงค่ะ อยู่ในไก่วราเซรั่มตัวนี้แล้วค่ะ ค่ะ วันนี้ไก่ก็มีโปรเด็ดเด็ดโปรดีๆ มาให้กับแฟนรายการอลหม่านจานใหม่เด็ดค่ะ โปรพิเศษสุดส่งท้ายปีเพียง 399 เท่านั้นจากราคา 890 บาท ตั้งแต่วันนี้ จนถึงสิ้นปี วันนี้เดี๋ยวนี้ ตอนนี้จนถึงสิ้นปีค่ะ สิ่งที่คุณจะได้รับเซรั่ม1ขวด พร้อม box set 1เซต1กล่อง ประกอบด้วยอะไรรู้ไหมคะ 1. ลีฟกอดเจลล้างหน้า 1 ชิ้น ช่องทางการสั่งซื้อเหรอคะ 0819919392 หรือ add ไลน์ไก่วราค่ะ ส่งฟรีและสามารถเก็บเงินปลายทางได้ทุกกรณีเมื่อคุณสั่งซื้อค่ะ โปรพิเศษสุดส่งท้ายปีเพียง 399 เท่านั้นจากราคา 890 บาท ตั้งแต่วันนี้ จนถึงสิ้นปี วันนี้เดี๋ยวนี้ ตอนนี้จนถึงสิ้นปีค่ะ ช่องการทางสั่งซื้อเหรอคะ 0819919392 หรือ add ไลน์มี add ด้วยนะคะ ไก่วรา ส่งฟรีและสามารถเก็บเงินปลายทางได้ทุกกรณีเมื่อคุณสั่งซื้อไก่วราเซรั่มค่ะ
และช่วงสุดท้ายนี้นะคะ สนับสนุนโดย Lively ทิพยประกันภัย
ค่ะ ช่วงแต่งตัวมากินค่ะ
มากิน
วันนี้ขอบอกพี่ธงธงพี่ไก่ไม่บอกหรอกว่าจะไปชิมร้านไหนให้เซอร์ไพรส์ดีกว่าเพราะตัวเองก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไปกินอะไรเดี๋ยวไปตายเอาดาบหน้า
ทั้งการแต่งตัว
แล้วเดี๋ยวจะมาบอกว่าอร่อยไม่อร่อย ดีไม่ดีโอเค
ดีค่ะ และอย่าลืมของฝากนะคะ
งั้น อ่ะแน่นอนเดี๋ยวมาค่ะ
ใช่แล้วค่
โอ้
ท่านจอมยุทธ
ทำไม
ท่านจอมยุทธ
มาโผล่อะไรอยู่แถวนี้คะ
โอ้ยก็ฉันผุดโผล่ผิดที่อะสิแก ฉันหลงยุคมา
ใช่
มาร้านสุกี้หมีแฟมิลี่
ใช่
แต่ไหนๆมาแล้วเราก็ต้องบุกยุทธจักรเข้าไปชิมดูว่าเป็นอย่างไร
ใช่ค่ะ
เอ๊ะเมนูอะไรนะที่เขาบอกคุณมา
เมนูที่ร้านนี้นะคะนำเสนอนะคะก็คือชุด combo family
เพราะฉะนั้นวันนี้แต่งตัวมากินไปกันเลย
มากิน
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ับ
อีเจง
ะ
ใครนะ
นะคะอี
ค่ะค่ะ
คะ
เจงค่ะ
ใช่ค่ะพี่ไก่
ครับผม
เป็นเจ้าของร้านนี้เลยนะคะสุกี้นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ สุกี้หมีแฟมิลี่
สุกี้หมี
หมี่แฟมิลี่
ค่ะ
แฟมิลี่ทำไมถึงหมีแฟมิลี่คะ
ใช่ค่ะ หมีเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่เขาจะเลือกกินแต่ของดีๆกินทั้งเนื้อสัตว์ทั้งผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ อืมเห็นไหม
เราก็เลยเอาหมีเนี่ยมาเป็นตัวตั้งก่อน
เป็นตัวตั้งก่อน
แล้วก็ประกอบกับครอบครัวของอีลูกหลานนี่ไซส์เท่าหมีกันหมดเลย
ฮะ อยู่ที่ไหนคะร้านนี้ตั้งที่ไหน
อยู่ที่ซอยเสริมสุขประชาชื่นนะคะ
ค่ะ
ครับ
แยกเสริมสุขแยก1 ค่ะ
อ่า
ครับ
ค่ะ อยู่ด้านหลังของการประปาประชาชื่นค่ะ
โอ้หาง่ายนะคะ
หาไม่ยากหาไม่ยากโอ้
ค่ะค่ะ
แล้วเมนูเด็ดที่เนี่ยที่บอกสุกี้แฟมิลี่มีเนี่ย
ค่ะ อืม
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อะไรเด็ดคะ
original ของเราเนี่ยจะเป็นสูตรไหหลำแต่ว่าเราก็จะมีแบบสูตรแบบหมีล่าหมีล่านี่หมายถึงว่าเราเอาซอสเย็นตาโฟผสมกับ
เอาไหหลำ original
โอ้โ
หมา
ค่ะ
ห
หมาล่า
ล่าออกมาเป็นหมี
โอ้
เป็นหมีล่
ล่า
เลิศ
าว้าว
ใช่ค่ะ มันก็จะเป็นแบบซ่าๆเผ็ดนิดๆเปรี้ยวหวานหน่อยๆ
ขอเลยค่ะ
แต่ต้องบอกเลยนะคะว่านอกจากเมนูอาหารที่เยอะมากตรงด้านนี้
ค่ะ ค่ะ
เวลาเราจะกินสุกี้นะคะ
ค่ะ
ใช่จะกินสุกี้
ที่ร้านนี้มันต้องมีวิธียังไงคะอีเจง
วิธียังไงบ้างคะ
ค่ะ คือถ้าสำหรับเป็นสูตรดั้งเดิมที่เป็น
ค่ะ
ค่ะ
ซุปปลาน้ำใสของเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราจะทำให้เป็นสูตรของไหหลำเนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องมีหัวเชื้อเนี่ยค่ะ เราจะใช้กระเทียมกับสมุนไพรหลายอย่าง
ค่ะ ค่ะ
เอามาผสมรวมกัน แล้วก็มีการใส่เหล้าวิสกี้ลงไปด้วย
ค่ะ นี่
เราจะเอาอันนี้ผสมกับไข่
ไหนอีทำเลย
ค่ะเอาเลยค่ะอีทำเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เวลาเราจะทาน เนื้อสัตว์อะค่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นหมูไก่เราก็จะจิ้มลงไปในนี้ก่อน แล้วเราก็จะลวกลงไปในน้ำซุป
อันนี้ยังไม่ได้ใช้นะคะอันนี้
จิ้มเลย
ใช่ค่ะ
แล้วบอกเลยนะคะว่าแบบการตกแต่งนี่คือดีมากที่ร้านนี่ชอบมากโอ่งโถงนะพี่ไก่เนาะ
ค่ะ
ใช
ดูวิน่เทจด้วยแล้วก็เป็น
นั่งสบ
ค่ะ
ของตกแต่งนี่คือก็คือเป็นของรักของห่วงเราทั้งนั้นเลย
ายๆ
ใช่ค่ะ
นะคะ
หลังจากนั้นก็คือรอ
เดี๋ยวเราลองชิมได้ คุณมาวินขา
เสร็จ ค่ะ
ค่ะ
นอกจากเป็นสุกี้แล้วยังมีนี่นะคะ ของรับทานเล่น
ค่ะ ค่ะ
เต้าหู้ทอดค่ะ
ค่ะ
คุณหมูกรอบ้
โอ
แต่วิธีการทอดเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้แป้งเลยนะคะ
นอกนุ่มใน กรอบ
อ๋อ
เราจะใช้กรรมวิธีให้แบบดึงเอาน้ำเต้าหู้ข้างในออกมาให้มันจับตัวเป็นก้อนเป็นแพแบบนี้ค่ะ
นอกนุ่มใน อ๋อ
อ๋อนี่คือน้ำเต้าหู้
อันนี้คือส่วนที่เป็นน้ำเต้าหู้ที่อยู่ในตัวเต้าหู้ค่ะ
ตอนแรกนึกว่าปลาดุกฟู
<laughs> กรอบมาก
ค่ะ
แล้วตัวเต้าหู้อร่อยมากเลยครับพี่ไก่
ใช่ค่ะ
อร่อยมาก
ข้างนอกนี่กรอบเลยข้างในนี่คือยังมีความเป็นเต้าหู้
เป็นครีมนี
เป็นค่รีมรี่เลย
และอันนี้คืออะไรคะ
ค่ะ
อันนี้ด้วยมี
อันนี้
อันนี้คือเมนูที่อีทำประจำให้คุณพ่อทานค่ะ
เมนูข้าวด้วย
ค่ะ
คือข้าวผัดเผือก คุณพ่อบอกว่าที่เมืองจีนต้องเป็นฮ่องเต้เท่านั้นถึงจะได้ทาน
โอ
ว้ายวันนี้ชุดเราก็ใกล้เคียงนะ
้ เนาะ เรานี่ก็เหมือนอยู่ใน
คุณจองหวนไง
ค่ะป๊าป๊าชอบทานมาก
ดิฉันก็แบบ ใกล้เคียงก็ต้องลอง
อยู่ในราชสำนักเลยนะครับวันนี้นี่มารับทานกัน
มาเลยอย่ามองข้ามข้าวผัดเผือกมันมีรสชาติที่จัดจ้านเกินกว่าข้าวผัดเผือก
โอ้โห ข้าน้อยของคารวะเลยอีเจง
คุณลองอ่ะพูดถูกไหม
อร่อยจริง
พูดถูกไหม
สมแล้วที่แบบว่าอยู่ในราชวังค่ะจักรพรรดิต้องกินคุณไก่อร่อยมาก
จริง อ่ะคุณตัก ตับให้ฉันเดี๋ยวจะสุกเกินคาด
ตอนนี้เราจะมาชิมกันแล้วนะคะ
ค่ะ นี่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
original ค่ะ
original
เราจะใส่ลงไปเลย ไก่เป็นคนชอบกินรสจัด
ค่ะ
แล้วก็ชอบน้ำจิ้มฉ่ำๆ
เชิญเลยค่ะท่าน น้ำจิ้มดีมาก น้ำหมูนุ่มหมูสูตรเด็ดชื่อหมูอะไรนะคะ
ค่ะ หมูหมักซาเตี่ยค่ะ
อร่อยมาก
น้ำจิ้มอร่อย
ค่ะ
น้ำจิ้มเป็นสุกี้ที่เป็นสุกี้
ครบรสพี่
นะคะ หมูมันนุ่มถือว่าคุ้มค่าค่ะ
คุ้มมากอร่อยมากนะพี่ไก่
อร่อยอร่อยจริงรายการอลหม่านจานใหม่เด็ดต้องมอบใบการันตีให้แน่นอนค่ะ
จานใหม่ นี่ค่ะ
นี่นะครับขอพูดว่าสุกี้ที่สร้างสรรค์โดยอาอีนี่รับรองว่าอร่อยเด็ดค่ะ
อุ้ยไม่มีของฝากมาหรอคะ
นี่ของฝากจะบอกให้ไหมเอามาแล้วขึ้นรถมาแล้ว
ลืม
ใครขโมยกินรู้ป่ะ
ใคร
อีต้อม
บำรุงร่างกายกลัวผอม
ระหว่าง เราบอกว่าเราจะมาฝากโทรมาบอกหนูกินเองแล้วกินหมดเลยอันนั้นไปจัดการกันเองนะคะ
นะ คุณผู้ชมทางบ้านนะคะสามารถแนะนำร้านอาหารมาได้นะคะว่าอยากให้พี่ไก่แต่งตัวมากินร้านไหน
แนะนำใช่ อะไรที่คุณว่าอร่อยร้านเพื่อนคุณที่อร่อยอยู่ที่ไหนบอกเรามาเราจะแต่งตัวมากินของคุณแล้วให้รู้ว่าของคุณดีของคุณอร่อยถ้าไม่อร่อยว่ากันค่ะ
นะคะและกลับมาพบกับรายการนะอลหม่านจานใหม่เด็ดได้นะคะทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 8:15 ทางช่อง 3 กด 33 สำหรับวันนี้เราสองคน
ขอลาไปก่อนค่ะกับรายการอลหม่านจานใหม่เด็ดค่ะ
อลหม่านจานใหม่เด็ดค่ะสวัสดีค่ะ
วาย
มาดามตวงมาเยือนรายการอย่างนี้ดิฉันโอ้โหอยากล้างท้องก่อนเลย
อ่ะไม่ไหนๆมาแล้วครับมาหาพี่ที่รักสองคนก็มีขนมมาฝากด้วย
ค่ะ
อะไรเนี่ยเหมือนโอมากาเสะเนอะ
ว้า
ชั้นขนมหวานครับขนมร้านตัวเองทำมาเกือบ20
ว
ปีแล้ว
โฆษณาตั้งนานกินได้ยังไง กุ้งคุรุมะเอบิเนี่ยเขามีชื่อเรื่องของความเด้ง
อือหือ
เนื้อเด้งหวานกรอบค่ะ
งั้นขอโทษนะคะขออนุญาตกินดิบเลย
ค่ะ
โอ้ยอย่าเพิ่งค่ะอันนี้ก็จะเป็น
เงยไม่ได้
ซอสปรุงรสมาดามตวง
ซอสปรุงรส
มาดามตวงอีก
มาดับตัวอีก
ค่ะใส่เข้าไปค่ะ
ก็เนี่ยมาดามยืนตวงอยู่เนี่ย
ค่ะ
สีของอาหารที่สวยแล้วมีดอกอัญชันทุกจาน
นะ ใช่ม่วงน้ำเงินนี่มันสีสวยอยู่แล้วแล้วคุณ
เกือบจะ ดีมะเลิศเลยวันนี้ แต่งมาเป็นคุณนายอัญชันทั้งทีนะมาชิมอัญชันคาเฟ่